ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสองราศีรวยไม่รู้ตัว พลิกดินสู่ดาว ถูกสลากรางวัลใหญ่ เข้า3ตัวเต็มๆ มีเงินมีทอง อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม การงานในช่วงนี้อุปสรรคปัญหาเริ่มลดน้อยลงไป สวนทางกับความสำเร็จที่มีมากขึ้น ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นทีละสเต็ป ส่วนการเงิน ดวงการเงินดีไม่มีตก รายได้เข้ามารัวๆ มีเงินเต็มกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสรับทรัพย์อย่างมาก ช่วงนี้คิดหวังสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองไปหมด หากใครต้องการทำอาชีพเสริม จะสมหวังดังใจ มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ เงินแสนเงินล้าน มีเข้ามาอย่างจัง หลังจากนี้ชีวิตและอุปสรรคปัญหาจะหมดสิ้น ดวงการงานและการเงินจะถือว่าคึกคักขึ้นกว่าเดิม ส่วนความรักนั้น คนมีคู่ยังมีรักแท้ต่อกัน ส่วนคนโสด ชีวิตดี มีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่ นอกเหนือจากนี้ หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถือว่าดวงโชคลาภลอย โดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโอกาสถูกสลากรางวัลใหญ่ ให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ บริเวณใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ จะทำให้ท่านนั้นพลิกชีวิตอาจจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ขอให้ทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ หรือถือศีลห้าเข้าไว้ โชคลาภลอยจะได้มีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย 2. ชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 16 ธันวาคม ชาวราศีนี้ ดวงชะตาการงาน มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย ดวงดีแบบเต็ม10 10 ล้อมาฉุดก็ไม่อยู่แล้ว ดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็ม สมกับที่รอคอยมานาน การงานใดๆที่เคยค้างคา หลังจากนี้จะประสบความสำเร็จ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือทำให้งานรุ่งโรจน์ ส่วนการเงิน ช่วงนี้การเงินดี มีโอกาสที่จะรับทรัพย์แบบรัวๆ เตรียมตัวเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ได้เลย เพราะจะมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่ในบัญชี เรียกได้ว่าโชคลาภมากล้น โดยเฉพาะโชคลาภลอย ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ จะได้หยิบจับเงินก้อนโตแบบที่ท่านไม่คาดคิดเลยทีเดียว ช่วงนี้ให้เชื่อเซนส์ตนเอง เพราะจะมีโอกาสพลิกผันเป็นเศรษฐีใหม่ ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเหวี่ยงหรือมีเบื่อกันบ้าง ตามประสาคนรัก แต่หลังจากนี้ความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้น เข้าอกเข้าใจกันดี ส่วนคนโสด โลกจะเหวี่ยงความรักเข้ามาปะทะตัวแบบงงๆ อยู่ดีๆ ก็มีรักเข้ามา ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ